สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA MOBILE ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MADooMEE Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มาเจอกันนะฮะกับอีเวนต์ใหม่นะครับที่เข้ามาก็คือ LUNAR NEW YEAR นะฮะ หรือ อีเวนต์ตรุษจีนนั่นเองนะครับ ก็มาในธีมของปีหมูนะปีนี้ ซึ่งนักเตะเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็น แต่ละปีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของนักเตะที่เกิดในปีนักกษัตริย์นั้นๆนะฮะ ก็ถ้ามาดูของรางวัลในหน้าแรกเนี่ยจะมีอย่างพวก ชื่ออะไรเนี่ยกานาบี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะแรงเลตอะไรเนี่ยมักซิยาลพวกนี้ก็คือน่าจะเป็นนักเตะที่เกิด น่าจะเกิดปีหมูนะพวกนี้ถึงเอามาเป็นนักเตะประจำอีเวนต์นะครับ อ่ะก็ลองมาดูวิธีการเล่นก่อนเลยแล้วกันนะ วิธีการเล่นไม่ได้ยากครับก็เหมือนอีเวนต์ปกตินะเหมือนอย่างตอน TOTY นะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะมีเรื่องของการดูโฆษณานะก็จะดูได้ รอบละ1ครั้งนะครับกิจกรรมเนี่ยก็เหมือนเดิมคือ8ชั่วโมง ต่อ1รอบนะวันหนึ่งก็เท่ากับเล่นได้3รอบนะครับ การดูโฆษณาก็ดูได้1ครั้งต่อ1รอบนะแล้วก็ skill game อันแรกก็เล่นได้1ครั้ง ต่อ1รอบ แล้วก็ skill game อันที่2เนี่ยได้3ครั้งต่อ1รอบนะครับโดยที่ของรางวัลเนี่ย การดูโฆษณาจะได้แต้ม Luna Point กับRed มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Envelope หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเอาว่าเป็น แต้มหมูกับซองแดงแล้วกันนะซองอ่างเปานะครับ ก็ จะได้ ถ้าดูโฆษณาเนี่ยจะได้แต้มหมู3แต้มนะแล้วก็ได้ ซองอ่างเปาเนี่ย ซองแดงเนี่ยนะ1แต้มนะครับ1ซอง การเล่น skill game อันแรกก็จะการันตีเลยว่าเราจะได้แต้มหมูเนี่ย3แต้มนะกับซองอ่างเปาเนี่ย2ซองนะ แล้วก็ในการเล่น skill game อันที่2นะครับที่เล่นวนได้3รอบเนี่ยก็จะได้แต้มหมูครั้งละ2แต้มนะ เท่ากับว่า1รอบนะครับ เราจะได้แต้มหมูเนี่ยทั้งหมด12แต้มแล้วก็ได้ซองแดง3ซองด้วยกันนะ วันหนึ่งเนี่ยจะเล่นได้3รอบนะครับ ก็คือเท่ากับว่าจะได้ไอ้แต้มหมูเนี่ย36แต้มนะส่วนซองแดงเนี่ย9ซองต่อ1วัน ระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยทั้งหมดมันมี17วันแต่ว่า วันนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มตอน 10 โมงเช้ามั้งผมว่านะเพราะว่าเมื่อคืน ตอนช่วงตี 2เนี่ยผมก็เข้ามาเปิดดูรอบนึงมันยังไม่มี แต่เอาว่า ถ้าใครที่แบบเล่น ครบตามของผมเล่นก็คือ16วันกับ2รอบนะครับ ก็คือจะได้แต้มทั้งหมดเนี่ยแต้มหมู600แต้มนะกับซองแดงเนี่ย150ซองนะครับซองอ่างเปา150ซอง คราวนี้ไอ้ส่วนของแต้มหมูเนี่ยมันจะไว้ใช้ในการเล่นกิจกรรมหน้าแรกนะครับ ก็คือ ใช้แต้มหมูในการเปิดแต่ละช่อง อย่างช่องแรกในใช้10แต้มช่องที่2ใช้10แต้มช่องที่3ใช้20ก็คือมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าใครที่เล่นครบทุกรอบนะฮะ ก็จะได้แน่ๆเนี่ย600แต้มใช่ไหม600แต้มหมูเนี่ยมันจะมาถึง ตรงนี้นะครับก็คือช่องที่15จะได้นักเตะ กานาบี้นะฮะกับมันจะได้เป็น แอนนี่ลูน่าคอยคือไอ แอนนี่ลูน่าคอยเนี่ยมันจะเป็นแต้ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนแต้มธาตุนะฮะมันจะมีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไม้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในแต่ละช่องรางวัลเนี่ยก็คือมันก็จะมีแจกรางวัลอย่างที่เราเห็นอย่างอันนี้เป็น skill boost กับจะมี Lunar Coin นะไอ้ Lunar Coin นี่ก็ค่อยๆสะสมไปนะครับเดี๋ยว ค่อยไปดูว่าเอาไปทำอะไรได้นะ ส่วนสำคัญเนี่ยมันจะมีอยู่อันนึงนี่อันนี้ก็คือไอตัว Luna Full Point นะ กับอันนี้คือประทัดนะ Firecracker นะครับ ไอ เดี๋ยวจะเอาทีละอย่างเอาแต้มไอตัว Luna Point ไอ Luna Full Point ก่อน Luna Full Point เนี่ยเอาไว้ใช้ในการเล่นกิจกรรมหน้าที่3นะครับ ก็คือหน้าที่3นี่จะเป็นการใช้ไอตัวแต้ม Full Point เนี่ยมาสุ่มเปิดนักเตะนะ ใช้ครั้งละ500นะครับ ก็จะสามารถสุ่มนักเตะได้1คน นะ ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครจะได้ตัวไหน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เปิดได้ประมาณ เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะได้ทั้งหมดประมาณ7,000 แต้มนะ 7,000 แต้มก็คือเปิดได้ประมาณ5ใช่ 7,000 ไหมวะ เดี๋ยวขอดูก่อนเพื่อความแน่ใจ งงกับตัวเลขเหมือนกันไม่ได้จดไว้นะฮะ มันจะได้เนี่ย500อันนี้ 1,500 ก็คือเป็น 2,000 อันนี้อีก 2,000 เป็น 4,000 ได้แค่ 4,000 นี่หว่า จำผิดนะฮะ 4,000 ก็คือเปิดได้ทั้งหมด8ครั้งนะครั้งละ500ถ้ามันไม่ได้เพิ่มนะเพราะว่า จากอันนี้มันก็ไม่ได้บอกนะว่ามันมีแต้มคือเปิดแต่ละครั้งแล้วมันจะเพิ่มนะ เอาว่าถ้า500แล้วมันเปิดได้1ครั้งก็คือจะเปิดได้ทั้งหมด8รอบนะครับก็จะได้นักเตะ8คนคราวนี้ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันว่าใครจะดวงดีเปิดได้ OVR มากน้อยแค่ไหน นะ ก็หลักๆก็จะมีคูตินโญ่มีเมอร์เทนนะฮะ ที่แบบเป็นตัว OVR สูงสุดนะ ลองมาก็ดักลาสคอสตากับมิรันดานะครับ ก็อันนี้ก็ไปลุ้นกันนะฮะ คราวนี้ในส่วนของตัวไอตัวซองอ่างเปาหรือซองแดงเนี่ยที่เราจะได้ทั้งหมดตลอดกิจกรรมเนี่ย150ซองนะ ก็คือเอาไว้ใช้เล่นกิจกรรมตรงหน้าที่2อันนี้นะครับ โดยการที่ใช้1ซองต่อการเปิด1ช่องนะ คราวนี้มันจะมีในส่วนของตัวโบนัสนะครับตัวนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเปิดทั้งหมดเลยเนี่ย25ช่อง นะ ก็คือใช้25ซองในการเปิดมันจะได้รับโบนัสพิเศษด้วย โดยตัวของรางวัลโบนัสแล้วก็ของรางวัล ตรงเนี้ย ไอตรงช่องตรงนี้มันจะแบบว่ามีให้กดสตาร์ททุกๆวันนะครับเพราะว่ามันรีทุกๆ24ชั่วโมง ของรางวัลที่เปิดเนี่ยน่าจะสุ่มออกมาไม่เหมือนกันคิดว่านะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ทำการสำรวจเหมือนกันว่าแต่ละคนเปิดมาแล้วได้ช่องเหมือนกันหรือเปล่านะ <coughs> แต่คราวนี้ก็คือ อย่างอันนี้ของผมก็คือถ้าเปิดตอนนี้เลยเนี่ยก็ต้องไปสุ่มเอาว่าจะได้ของรางวัลใหญ่3ชิ้นนี้หรือเปล่า ก็จะมีควอเลสมามีแต้ม Luna Point แล้วก็มี Luna Full Point นะครับ แต่ที่แนะนำก็คือให้เก็บจนครบ25แล้วเปิดทีเดียวเพื่อที่จะรับ ของรางวัลโบนัสด้วย ของรางวัลโบนัสเนี่ยก็คือเดาว่ามันน่าจะรีทุกๆวันเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันมีระยะเวลา ในการที่จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะรีใหม่เนี่ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าโบนัสจะได้เป็นของรางวัลอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงว่า ถ้าใครที่แบบโชคดีอาจจะได้ไอตัว Luna Full Point เยอะๆนะฮะก็อาจจะเปิดลุ้นนักเตะได้มากขึ้นหรือว่าได้แต้ม Luna Point เยอะๆก็อาจจะเปิดไปได้ไกลมากกว่า15ช่องนะ <coughs> อันนี้ก็ ถ้ามีแบบว่าข้อมูลที่มันมากกว่านี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมกันในคลิปถัดไปนะฮะอันนี้เอาแบบเบื้องต้นไปก่อน แล้วอย่างที่บอกคือ ถ้าเราจะเปิดให้ครบ25ช่องเนี่ย ในรอบนึงเนี่ยก็คือเราต้องสะสมไอ้ตัวซองอ่างเปาเนี่ย วันหนึ่งเราได้9ซองใช่ไหม9 3 27นะครับเท่ากับว่าเราต้องสะสม3วันแล้วค่อยเปิด1ครั้งนะ ก็จะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่า แน่ๆเลยก็คือเรามีโอกาสได้ของรางวัลใหญ่3ชิ้น ที่เราลุ้นได้อย่างแรกเลย อย่างที่2ก็คือโบนัสตรงนี้นะครับที่เราจะได้แน่นอน แต่หรือใครอยากจะลุ้นทุกวันก็ได้นะ ถ้าแบบคิดว่าดวงดี อย่างบางคนก็มีบอกว่าเนี่ยเปิดมา วันแรกเนี่ยได้มีกี่ช่องมีกี่ซองนะ มีอยู่ น่าจะ6ซองอั่งเปาอย่างเงี้ยก็มาเปิดลุ้นเลยก็ได้รางวัลใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าถ้าที่แนะนำเนี่ยก็สะสมให้3วันก่อนแล้วค่อยเปิดทีนึงจะดีที่สุดนะ ก็วิธีการเล่นก็หมดแล้วนะฮะ ก็ อย่างที่บอกก็คือเล่น skill game เก็บสะสมไอตัวLuna Point กับ ไอตัวแต้มหมูอ่ะกับไอตัวซองอั่งเปานะครับ ก็สะสม คือถ้าแต้มหมูจะเปิดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องสะสม ก็เดี๋ยวพอครบ10ครบ20ก็เปิดลุ้นกันไปเรื่อยๆนะ เก็บของรางวัลกันไป แต่ว่าไอตัวซองแดงเนี่ยก็รอให้มันครบ25ซอง นะแล้วค่อยเปิดลุ้นทีเดียว นะครับ หรือว่าถ้าใครที่บอกว่า มาเปิดลุ้นไอ้ตรงของรางวัล ตรงช่องเนี้ยทุกวัน แล้วคราวนี้เฮ้ยมันมีของรางวัลที่อยากจะได้ มีนักเตะที่อยากจะได้นะฮะ แล้วแต้มอาจจะแบบ20แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นแต่อยากจะลุ้นน่ะ ก็ลุ้นกันไปนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วแต่คนนะครับ เพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ดวงบางคนอาจจะดวงดีก็เปิดอัน2อันก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้จะมาดูในส่วนของประทัดนะฮะ ว่าไอตัวประทัด firecrack เนี่ย firecracker เนี่ยมันไว้ทำอะไรนะ ก็มาดูในส่วนของ Store นะครับ นี่ก็จะเจออันนี้ นี่คือเป็นแพ็คของรางวัลนะ แต่ว่า firecracker จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันข้างบน ก็คือพอเราได้ประทัดมาเนี่ย เราจะสามารถเปิดอันนี้ได้นะครับ ใช้ประทัด1อันต่อการเปิด1ครั้งนะ ซึ่ง มันจะการันตีว่าจะได้ตัว XP 888 XP นะ แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันคืออันข้างล่างครับ ก็คือ Firecracker 2 นี่อันนี้นะ ถามว่า Firecracker 2 เอาไว้ทำอะไร Firecracker 2 ก็คือ มันใช้ในการเปิดช่องถัดไปนะฮะ เนี่ยถ้าสังเกตอันแรกมันจะเป็น Firecracker Start อันที่2นี่จะเป็น Firecracker 2 แล้วมันก็ไล่ไป 3 4 กับอันสุดท้ายคือ Finish นะฮะ ก็คือถ้าเราจะเปิดช่องนี้เราต้องได้ Firecracker 2 ก่อน เราถึงจะเปิดได้ นะ แล้วมันก็ต้องมาลุ้นว่าจะได้ Firecracker 3 เพื่อที่จะไปเปิดช่องถัดไป นี่ก็คืออันนี้ แล้วคราวนี้มันจะมีไออันนี้ ไอ Firecracker Chain เนี่ย คือ มันเหมือนว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วงงเหมือนกันนะว่า มันบอกกูรัก to next time คือเหมือนว่าได้มาแล้วเอาทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมคิดว่าคือเหมือนว่าเป็นของรางวัลที่ได้มาแล้วทำอะไรไม่ได้อะ เอามาใช้ไม่ได้อะนะ ก็ สำหรับประทัดที่ได้มาก็คือเล่นในช่องของ Store อันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกใน Luna ไอตัว Luna Coin อ่ะ อันเนี้ยก็คือมันจะได้เป็นพวกธาตุนะครับจะมีธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินอะไรพวกนี้แล้วก็จะมี Lucky Coin ด้วยนะ Lucky Coin ก็คือเอาไว้เปิด ไอตัว ในนี้ก็ได้นะเปิดธาตุนี่ก็ได้ ก็คือใช้5 Lucky Coin หรือว่าอย่างอันนี้ก็คือเป็นธาตุไม้นะครับก็คือใช้ธาตุไม้300อันเปิดก็จะได้ 30,000 coin นะหรือใช้ Lucky Coin 5 อันก็ได้ ใช้แทนกันได้นะครับ ซึ่ง Lucky Coin เนี่ยก็สามารถที่จะใช้แทนได้ อันไอหลายๆอย่างนะก็อย่างที่เห็นอย่างนี้ก็เป็นธาตุไฟ300ก็คือใช้ Lucky Coin 12 อันนะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยผมเข้าใจว่า มันจะมีการเปลี่ยนไปนะฮะ อย่างอันนี้ธาตุไฟมันเป็น Luna XP 15,000 ใช่ไหมแต่ว่า มันบอกว่าของรางวัลเนี่ยมันจะมีการ reset ใหม่นะครับก็คืออย่างตอนนี้มันนับถอยหลัง6ชั่วโมงครึ่งก็คือถึงตี 2อ่ะ พอถึงตี 2มันน่าจะ reset ของรางวัลใหม่นะครับว่าถ้าเป็นธาตุไฟจะได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้สูงสุด3ครั้งต่อวันนะฮะ ต่อ1ชิ้นนะ ที่ว่ามันเขียนไว้ แล้วก็จะมีอันนี้แพ็คพิเศษนะครับก็สามารถเปิดได้แค่1ครั้งนะจะได้ของรางวัลบอกคูณ2นะ ก็ใช้ 1,000 FIFA Point ในการเปิดนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่เติมเงินนะถึงจะสามารถเปิดได้เพราะว่าตัวแต้ม FIFA Point ตอนนี้ไม่มีแจกนะฮะไม่เหมือนซีซั่นก่อนนะซีซั่นก่อนมันจะแจก FIFA Point ใช่ไหมแต่ซีซั่นนี้แจกแต่เพชรแดงนะครับ ผมก็เลยอ่ะ มาลุ้นสัก 1,000 แล้วกันนะเพราะเปิดได้แค่ครั้งเดียว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ ไอตัวอันนี้ Luna Coin เนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะแต่ผมอยากจะลุ้นนักเตะมากกว่า เผื่อจะได้มาร์คซิยาวอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้จะมีไหมเนี่ย ก็ได้ซองอ่างเปามาก่อนนะครับ3ซอง นะแล้วก็อันนี้ได้ธาตุดินมา71ธาตุไม้110นะได้ lucky coin มา8นะฮะ ธาตุไฟ76อันนี้ธาตุเหล็กนะฮะมี68ธาตุน้ำ42และนักเตะคนสุดท้ายนั่นก็คือ โอ้โหได้ นักเตะ79นะฮะ ก็เป็นปกติของผมนะก็เปิดแล้วมันก็จะเกลือๆนะไม่ค่อยมีดวงกับเขาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็จบไปนะกับ อีเวนต์ LUNAR NEW YEAR นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะก็มีประมาณนี้ นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่จะมาเสริม ในคลิปหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะสำหรับการเล่น อีเวนต์ LUNAR NEW YEAR ก็ถ้าใครที่มีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปได้นะฮะ แล้ว ผมก็จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะฮะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ